วันนี้ วันที่ยี่สิบแล้วนะจ๊ะ
เออ
วันอาทิตย์กลับบ้านแล้วค่ะครับ
เออ
รู้ไหมเนี่ย เมื่อกี้โทรไปหาพยาบาลเขา ว่าทำไมพ่อถึงไม่รับสายให้เขาดูกล้องให้ เขาบอกว่าคุณลุงนอนพลิกไปพลิกมาอยู่ค่ะ โทรได้ค่ะ <laughs>
ไปไม่ ไม่ขึ้นนะ
เปิดกล้องเดี๋ยวเปิดตรงกล้องเป็นวิดีโออ่ะจ้ะพ่อ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะปิดแล้วเดี๋ยวจะโทรไปหาพ่อใหม่เนาะ แล้วพ่อรับตรงกล้องวิดีโอเนาะ
เออ
จ้ะ ครับผม
ครับ
เห็นแล้วสวัสดีครับ
โอเค
ดีขึ้นแล้วเนาะ นี่เจ้าคุณพ่อเจ้าขา วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าถ้าจะเอาอะไรสั่งกับลูกนะคะ แล้วมันจะได้ไวนะคะ ไม่ต้องสั่งกับคนอื่นนะคะ
เออ
แล้วยาหอม
ถ้าไป
ยาหอมพี่วันเอาไปให้แล้วนะ
ยัง ที่หาขึ้นยากจังอ่ะ
ให้แล้วพ่อให้แล้ว เดี๋ยวพยาบาลเขาเอามาให้แล้วนะพ่อลองดูข้างๆสิ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยเหรอ แต่เขาเอา
แต่ อาจารย์เมื่อก็ออกอยากกิน
แต่เขาเอามาให้แล้วนะ เดี๋ยวจะโทรไปหาพยาบาลอีกทีหนึ่ง เนาะ
หน้าใสไหม ไม่ได้เช็ดหน้า
ดีมาก เมื่อเช้าโซมอ่ะ ง่วงนอน ง่วงนอนเปล่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าโซม เยี่ยมมาก
ไม่ได้เช็ด
ยิ้มหน่อยสิคะ ที่รัก เยี่ยม